ประโยชน์ของงาดำที่คุณคาดไม่ถึง หลายคนถามหมอเฟิร์นมาเยอะเลยว่างาดำเนี่ยมันมีประโยชน์นะเขารู้แต่ว่ามันมีประโยชน์ยังไงหรอหมอเฟิร์นลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมถ้าเราไปดูในงานวิจัยล้วนๆเลยนะข้อแรกเขาพบว่าเวลาที่เรากินงาดำเนี่ยเราจะได้โปรตีนสูงเพราะเขาพบว่างาดำขนาด1ช้อนโต๊ะเนี่ยให้โปรตีนสูงถึง5กรัมทีเดียวซึ่งมันพอๆกับการที่คุณดื่มนมเกือบ1กล่องเลยนะข้อ2เขาพบว่าเวลาที่เรากินงาดำเป็นประจำเนี่ยวันละ1ช้อนโต๊ะจะได้ผลในการช่วยลดความดันโลหิตสูงประมาณ 6% ใน1เดือนแรกและถ้ากินติดติดกันแบบเนี้ย2เดือนจะช่วยลดไขมัน LDL หรือที่เราเรียกว่าไขมันเลวได้และลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้ถึง 10% ข้อ3งาดำเนี่ยช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้เขาพบว่าไขมัน 80% ที่อยู่ในงาดำเป็นไขมันชนิดที่ไม่อิ่มตัวซึ่งมีความสามารถในการใช้ไขมันสะสมดังนั้นมันจึงช่วยคุณดึงไขมันสะสมออกมาใช้ได้ในคนที่กำลังลดความอ้วนอยู่และแถมทำให้คุณอิ่มนานได้ด้วยนะให้ลองกินดูข้อ4แถมในงาดำเนี่ยมีแคลเซียมอยู่สูงดังนั้นเวลาที่เรากินงาดำเข้าไปมันจะช่วยทำให้ใครก็ตามที่เป็นวัยทองเนี่ยลดโอกาสเกิดโรคกระดูกพรุนได้หรือถ้าเป็นเด็กแล้วกินงาดำก็จะช่วยเพิ่มความสูงหรือช่วยให้มวลกระดูกของเขาเนี่ยหนาแน่นได้เร็วดังนั้นก็ให้คุณไปลองหากินได้เพราะงาดำเนี่ยจริงๆแล้วมีประโยชน์อีกเยอะแยะมากมายขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคน